ครับ สวัสดีครับ ก็พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องของคนรักอิสระ ช่องของคนที่ชอบในการเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้ก็มีแนวคิดเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูแบบบ้านๆมาให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้รับฟังรับชมกันนะครับ คือวันนี้ผมมีโอกาสได้เอาหมูไปส่งโรงชำแหละ แล้วก็ผ่านไปพอดีไปเจอน้องคนหนึ่งเขาเลี้ยงหมูอยู่ เป็นความคิดแปลกใหม่สำหรับผม ในการเลี้ยงหมูแบบบ้านๆแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของคนรักอิสระ เพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเลี้ยงหมูแบบบ้านๆคือต้องให้เครดิตกับน้องวิทย์ด้วยนะครับ ผมผ่านไปเจอผมก็เลยแวะลงไปขออนุญาตถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้รับฟังรับชมไปพร้อมๆกัน แล้วก็ได้สอบถามข้อมูลเล็กๆน้อยๆว่าทำยังไง ก็คือน้องเขาจะใช้เลี้ยงแบบปล่อยนะครับเราจะเลี้ยงแบบปล่อย รู้สึกว่าสุขภาพเขาจะแข็งแรงสมบูรณ์ เขาได้แนวคิดมาจากไปเห็นคนอื่นเขาเลี้ยงวัว แล้วก็ใช้ลวดไฟฟ้าล้อม เขาก็ลองมาทำตามที่สวนยางเขาดู ผมไปเห็นแล้วเออไอเดียนี้ก็ดีนะ เหมาะมากเลยสำหรับคนที่กำลังจะเลี้ยงใหม่ แล้วก็ยังไม่พร้อมเรื่องโรงเรือนนะครับ ซึ่งที่แรกผมก็เข้าใจว่าเขาคงปล่อยไว้เฉยๆ แต่ผมก็ถามว่าให้อะไรบ้าง เขาบอกให้อาหารเม็ดตามปกติ แล้วก็วัคซีนก็ให้ตามปกติ เหมือนหมูขุนโดยทั่วไป แล้วก็ฆ่าเชื้อรอบนอก ถามไปถามมาเขาบอกว่าพ่อใหญ่ผมจะมีโปรแกรมมีโครงการที่จะทำโรงเรือนขึ้นในบริเวณนี้เลย แล้วก็ทำไว้ให้เขาหลบแดดหลบฝนเวลามีหน้าฝนมา แต่ก็จะปล่อยอย่างนี้ เออผมว่ามันก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับ ก็เอามานำเสนอ เพื่อท่านจะเห็นเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับผมแปลกใหม่แน่ๆเพราะว่าผมไม่เคยเลี้ยงอย่างนั้น แต่ท่านบางท่านอาจจะเคยเห็นแล้ว หรือเคยเลี้ยงมาแล้ว ซึ่งได้ผลยังไงเป็นยังไงผมก็ยังไม่สามารถที่จะตอบได้ แต่ถ้ามีเวลาผมก็จะแวะไปทำเป็นคลิปยาวๆมาเล่าสู่ผู้ฟังผู้ชมได้รับฟังรับชมในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเชิญท่านผู้ฟังผู้ชม เอฟ ซี ไปดูคลิปที่ผมถ่ายมากันเลยครับและผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ธรรมชาติของจริงครับธรรมชาติของจริงนี่ มาเจอเลี้ยงหมูแบบธรรมชาติ โอ้ก็น่าสน ใช้ลวด แข็งแรงมากเลยครับแข็งแรง อืมอย่างนี้ก็น่าสนดี เลี้ยงแบบธรรมชาติในสวนยาง ก็น่าจะเลี้ยงได้เฉพาะหน้าแล้งกับหน้าหนาวเนี่ยแหละ สุดยอดครับสุดยอด เลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆ หากินเองสุขภาพแข็งแรงดี โอเคครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ